ว่า วี ไอ เขาสอนว่า bottom line ไม่ต้องไปดูแบบเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจจะโตไม่ต้องสนใจดูว่าบริษัทมันดีไม่ดีครับพูดอย่างเงี้ย ดูว่าบริษัทดีไม่ดีถ้าดีซื้อต่อให้เศรษฐกิจจะเน่าต่อให้อะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ ใช่ไหม ขอให้คุณวิเคราะห์ได้ว่าบริษัทเนี้ยดีเติบโตแล้วมันก็เติบโตมาเยอะ แล้วมันก็จะเติบโตต่อไป คือพอผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยจากการลงทุนเนี่ยมันตกผลึกว่า เฮ้ยไอ้พวก รายรายละเอียดปลีกย่อยหลายๆเรื่องเนี่ย หุ้นตัวนี้ดีไม่ดีใช่ไหม ใช่ไหม พี อะไรเท่าไหร่ cash flow เท่าไหร่อะไรไอ้แบบ นะแล้วก็ทำ Excel ดูดิว่ากำไรปีหน้างวดหน้าเท่าไหร่ แล้วก็ประเมินที่ว่าราคาที่เหมาะสมเท่าไหร่ซื้อหรือขาย ไอ้นี่มันสมัยเด็กๆไม่เด็กแล้วเพราะผมเข้าตลาดหุ้นก็อายุสี่สิบกว่าแล้ว แต่เราจะไปทำเรื่องพวกนั้นเยอะ เพราะว่าเรากำลัง ไฟแรงไงแล้วก็เริ่มศึกษาเรื่องหุ้นก็โอ้โห นะต้องทำ Excel ทำนู่นทำนี่ Free Cash Flow เท่าไหร่ หลักการบัฟเฟตบอกว่าต้อง อะไร Return อะไรโอ้มากันเยอะเลย เราจริงๆเราก็ทำไม่เป็นหรอกทำไม่ไหวเพราะว่า เรามัน เติบโตหลังยุคคอมพิวเตอร์พูดง่ายๆ ใช่ไหม ตอนคอมพิวเตอร์มาใหม่ๆเราก็ยังอายุสี่เราก็อายุสี่สิบกว่าแล้ว ก็ทำไม่ค่อยเป็นละ แต่เด็กรุ่นใหม่ๆก็ทำกันเยอะ แต่ไอ้พวกนั้นทำไปทำมามันจะผิด เพราะภาพใหญ่มันผิด มันไปดูภาพเล็กๆว่างวดหน้าเท่าไหร่วะตัวเนี้ยเดี๋ยวปีหน้าเท่าไหร่อะไร มันดูสั้นไงดูสั้น แล้วก็โอ้ใช่เลยปีหน้ามันจะเพิ่มเท่านั้นงวดหน้าเพิ่มเท่านั้นเพิ่มเท่านั้น valuation ต้องเท่านั้นเท่านี้อะไร มันลืมไปว่าอีกสามปีห้าปีมันก็จะเจ๊งอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันก็ยังดีอยู่ มันเหมือนกับสุดท้ายแล้วตอนเนี้ย ธุรกิจคุณอยู่ได้อีกปีสองปีก็เน่าละ คุณก็ไปประเมินซะดีเลยใช่ไหม ลืมไปว่าเฮ้ยอีกสี่ห้าปีเนี่ยเขาเลิกใช้หมดแล้วของของคุณนะหรือว่า คุณนะตกต่ำละคนใหม่ๆกำลังจะมานู่นนี่ คุณไม่ได้ดูภาพใหญ่ตอนนี้ผมดูภาพใหญ่เยอะ แต่ก่อนดูภาพเล็กๆเพราะว่า วี ไอ เขาสอนว่า bottom line ไม่ต้องไปดูแบบเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจจะโตไม่ต้องสนใจดูว่าบริษัทมันดีไม่ดีครับพูดอย่างเงี้ย ดูว่าบริษัทดีไม่ดีถ้าดีซื้อต่อให้เศรษฐกิจจะเน่าต่อให้อะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ ใช่ไหม ขอให้คุณวิเคราะห์ได้ว่าบริษัทเนี้ยดีเติบโตแล้วมันก็เติบโตมาเยอะ แล้วมันก็จะเติบโตต่อไป แต่บางทีคุณก็ลืมไปว่า บริษัทที่มันดีเนี่ยบางทีมันดีชั่วคราว ดีเพราะสถานการณ์ มันไม่ได้ดีโดยพื้นฐาน คำว่าดีโดยพื้นฐานเนี่ย ก็เรียกว่า มันจะต้องมีความได้เปรียบ ที่ยั่งยืน อ่าเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็พูดมานานละ นะ ตัวเนี่ยเป็นสำหรับผมเป็นเรื่องสำคัญกับ growth กับการที่คุณบอกว่าโอ้ยมันโตขึ้นมากี่รอบละนู่นนี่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  แต่ว่ามันโตขึ้นมาเนี่ยเราบอกเอ้ยแล้วมันอนาคตมันจะ มีคนอื่นมาแข่งไหม อนาคตมันจะมีรุ่นใหม่ๆมาชนะคุณไหม อะไรต่างๆเนี่ย เขาไม่ตอบปัญหานี้ไงไม่ตอบประเด็นนี้เพราะ ไอ้โมเดลมันไม่มีตัวนี้อยู่ ใช่ไหม มันไม่มีตัวนี้อยู่ว่าเฮ้ยตกลงอีกห้าปีมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย <coughs> อนาคตมันจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ชัด มันไม่ได้ แล้วเรื่องเนี่ยทำให้ผมตอนหลังๆเนี่ยเรื่องหุ้นเนี่ยนี่เรื่องใหญ่สุด แล้วมันไม่ใช่เพราะเรื่องหุ้นนะ เรื่องชีวิตเรื่องอะไรต่างๆ เพราะเราศึกษาเรื่องชีวิตเยอะตอนนี้ตั้งแต่มนุษย์เกิดมาทำไมเติบโตทำไมประเทศนี้เจริญประเทศนี้เน่า ทำไมในกอมันถึงเข้าถึงเติบโตมาเรื่อยๆแต่ในขอเนี่ยเติบโตแป๊บเดียวมันเน่าละใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนหลังผมเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยผมมองเป็นเรียกว่า competitive แล้วจริงๆเรื่องนี้สอดคล้องกับธรรมชาตินะ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั้งโลกเดี๋ยวนี้ผมชอบศึกษาไปเนี่ยแม้กระทั่งต้นไม้เรายังศึกษาเลย ที่บ้านปลูกต้นไม้ปลูกเยอะแยะเลย บ้านสร้างใหม่ไม่นาน ปลูกก็เต็มไปหมด แล้วเราก็สังเกตมันก็เบียดกันเยอะไอ้ต้นนั้นเบียดต้นนี้ต้นนี้เบียดต้นตอนที่ปลูกเล็กๆเราไม่เห็นหรอกมันก็ห่างๆกันอะ พอมันโตขึ้นมาโตขึ้นมา <coughs> เฮ้ยมันเบียดกันเว้ยเป็นไปได้ไงวะแต่ก่อนนี่ห่างนะ เราลืมไปว่าไอ้นี่มันต้นไม้ใหญ่เว้ยใช่ไหมผ่านไปสามสี่ปีมันเริ่มโตแล้วมันเริ่มเบียดกัน แล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะแม่งใครจะชนะวะเดี๋ยวนี้คิดขนาดนี้นะ ดูว่าไอ้ต้นไหนมันจะชนะวะมันก็จะเบียดไปเบียดมาแล้วบ้านผมมัน อยู่ไหมอยู่อยู่ในเมืองอ่ะพูดง่ายๆแสงแดดมันไม่ค่อยลงหรอกล้อมด้วยตึกตึกเต็มไปหมด แสงแดดมันก็เข้าบ้างอะไรบ้าง ไอ้นี่ก็เบียดไปไอ้นี่ก็เบียดไป
ตุลานี้โปรสุดคุ้มห้ามพลาด เรียนการลงทุนที่ CSI Pack คอร์สเดียวคุ้มทั้งปี ซื้อ หนึ่ง ได้เพิ่มอีก สาม เพียงสมัครคอร์สเรียนการลงทุนออนไลน์ CSI Pack แพ็กเกจรายปี เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรีหนังสือ bestseller ทั้ง สาม เล่มที่นักลงทุนห้ามพลาด หุ้นเล็กกำไรไม่ธรรมดา รวยได้ด้วยหุ้นโดยเซียนหุ้นอัจฉริยะ และ สามสิบ วันลงทุนมั่งคั่งต้องเปลี่ยนวิธีคิด มูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน บาท จำนวนจำกัดรีบสมัครเลย สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับโปรพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 ศูนย์
ไปนี่ก็หาแสงแดดโอ้มันเล่นกันอย่างนั้นเลยนะขนาดพืชมันยังเบียดกันเอาชีวิตรอด เอาเพื่อให้ตัวเองเติบโตแม่งออกใบไปปิดฝั่งนึงไอ้นี่ก็ออกใบไปปิดฝั่งนึงโอ้ยปั่นดีวะ เออเราคิดถึงขนาดนี้ แล้วมันเริ่มเห็นสัจธรรมไงว่า สุดท้ายเนี่ยกูต้องตัดไอ้ตัวนี้ทิ้งมันสู้ไม่ได้ ตัดแม่งทิ้งเลย ไอ้เพราะไอ้ตัวนี้มันขึ้นแล้วถึงปล่อยไปมันก็โตไม่ได้เพราะมันกำลังถูกเบียดถูกคุม นี่ไปปลูกไอ้ต้นไม้บางต้นเป็นต้นดี ตอนนี้มันเล็กๆเราก็ไม่รู้ เรียกว่ากรดพระอินทร์แม่งขึ้นไปจน ยี่สิบเมตร ชะลูดแบบไอ้ต้นปาล์มแต่สูงกว่าปาล์มเยอะแล้วข้างบนเป็นกรดเป็นกรดพระอินทร์ไอ้นี่แม่งก็หากินโดยการปิดคนอื่นหมด แล้วพอขึ้นไปสูงจนกระทั่งแบบตายเลย พระลมพัดฝนตกนั่นเห็นมันก็เสียวอะไรมันโยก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  เตรียมตัวจะตัดนี่กำลังจะหาคนมาตัดก็ตัดยาก เพราะมันสูงมากแล้วรถเข้าไม่ได้ รถรถไอ้เครนเข้าไม่ได้ก็จะตัดมันยังไงกำลังหาทางอยู่เนี่ยยังไม่ไปตัดได้ป่ะ เจ็ดแปดต้น มันจะล้มเมื่อไหร่นี่ซวยเลยนะไม่รู้ทำไงอ่ะอันนี้เล่ากันฟัง ว่าให้เราศึกษาพวกนี้ เรื่อง competitive ความสามารถในการแข่งขัน ความสามารถในการต่อสู้ ของสรรพสิ่งมีชีวิตทั้งหลายอ่าคุณลองนึกดูนะ ความสามารถของบริษัท NVIDIA มาสู้กับความสามารถของ Apple อะไรเงี้ยมันทั้งนั้นอ่ะทุกเรื่อง โดยเฉพาะธุรกิจนี่มันคือความแข่งขัน ทีนี้การแข่งขันเนี่ย บางครั้งก็ไอ้นี่ก็ชนะบางครั้งไอ้นี่ก็ชนะ เพราะว่าอะไร เพราะตอนมันโตอะนะอย่างต้นไม้อย่างที่บ้านผมอะมันก็กินกินกิน แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย จะมามันก็จะพบว่า เฮ้ยตอนนี้มันได้เปรียบเพราะแดดมันออกมาฝั่งนี้ตอนนี้แดดมันเปลี่ยนทิศเพราะว่าแม่งไอ้ ไอ้คอนโดมันมาบังมันหลบ ไอ้พืชที่มันสามารถต้นไม้หรือว่าบริษัทหรือคน ที่เขาแข่งขันเนี่ย เราก็เริ่มศึกษาละ ว่าทำไมมันชนะทำไมมันแพ้ทำไมมันชนะทำไมมันแพ้ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเออจริงๆไอ้เรื่องนี้ก็ ต้องหา factor หาปัจจัย ที่จะทำให้ นายกชนะนายขอ ประเทศ A ชนะประเทศ B หรือต้นไม้แบบนี้ชนะต้นไม้อีกแบบหนึ่ง ต้องเอาแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมมองอะไรเนี่ยนะ ผมจะมองแบบเป็น competitive เลยนะผมไปสอนที่นิด้าไปสอนที่จุฬาไปสอนธรรมศาสตร์ เราก็บอกว่าให้ใครจะชนะวะ เอ อผมพิดิกมานานแล้วนะ ยี่สิบปีเกือบสิบกว่าปีไปอย่างน้อยอะ ระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์ อ่า ใครจะชนะ สมัยก่อนนี่สูสีกันมากนะ แข่งขันกันแบบทุกคนเลยบอกว่าเออจุฬาธรรมศาสตร์จุฬาธรรมศาสตร์แข่งขันกัน แล้ววันหนึ่งเนี่ย ธรรมศาสตร์ก็บอกว่าจะย้ายไปอยู่รังสิต แต่จุฬาไม่ย้าย อ่า ผมก็บอกเฮ้ย เหนื่อยแล้วเว้ย ธรรมศาสตร์จะเหนื่อยมาก เพราะว่าในการแข่งขัน อย่างสำหรับประเทศไทยอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆว่า location เป็นเป็น ความสามารถเป็นเป็นปัจจัยในการแข่งขันที่สำคัญพูดอย่างเงี้ย สำคัญ อันนี้อันหนึ่งนะแต่มันก็อันใหญ่ไปใช้ได้นะ คุณภาพของอาจารย์ นู่นนี่นี่มีหลายปัจจัย แต่เรื่อง location เนี่ยแต่ก่อนมันเท่ากันใกล้เคียงกันนะไม่เท่าใกล้เคียงกันมากอ่ะเพราะมันไปไปไปท่าพระจันทร์กับไปสามย่านมันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมาก แต่คุณย้ายไปอยู่รังสิตปุ๊บเนี่ยผมบอก เหนื่อยแล้วเว้ย ใช่ไหมเพราะว่า พอคุณทำเลคุณอยู่ไกลเนี่ย ประเด็นอันแรกเลย ในกรุงเทพคือแหล่งของคนที่เก่ง มีการศึกษาสูงมีฐานะดีเป็นบ้านพูดง่ายๆอีลิท เวลาคุณจะส่งลูกเรียนหรือลูกเด็กมันจะไปเรียนนะมันก็บอกเฮ้ย ถ้าเรียนจุฬา save เวลาไปได้ทุกวันวันละเท่านั้นเท่านี้ เอาเฉพาะแค่เนี่ย คุณก็เหนื่อยแล้ว ยิ่งเด็กผู้หญิงซึ่งเป็นนักเรียนตัวยง ก็บอกว่าพ่อแม่ก็อย่าไปไปไปมันไกลนั่งรถนู่นนี่บางคนต้องไปเช่าหออยู่เพื่ออะไรก็ว่าไป มันไม่ไหว เพราะฉะนั้นนานๆเข้าเนี่ยก็จะมีคนที่เรียนเก่ง มากขึ้นมากขึ้นที่จะเข้าตรงนี้ ตรงนั้นก็ด้อยลงไป นานเข้านานเข้าของพวกนี้มันโดยสถิติแล้วเนี่ย มันก็จะกระทบ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ